อุ้มยากหน่อยดิ้นระวัง จับขาหน้าจับขาหน้า
ขาหน้า หน้าหนาวขออุ้มหน่อยไม่ได้เหรอ ชิ งอน งอนหน้าหนาวแล้ว
จับอย่างนี้ จับตรงนี้
โอ้โหทีบทีบทีบโอ้ทีบทีบเลย ถีบไปเลยสิครับ เฮ้ยเรามาหาคอนเทนต์ทำปะเอาจริงอะแค่ไลฟ์ไปไหนก็คอนเทนต์แหละจริงๆอะ
ไม่มันไม่ใช่คะแนนมันลุ้น
เอาตัวนู้นมาดีกว่าไม่ได้กับหน้าหนาวแหละงอนหน้าหนาว
มันจะเห็นปะถ้าเขาไปหยิบ
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่มีใครอยากเล่นกับเราเลย ใช่ไหม ขออุ้มได้ไหม คือโทษนะ เมื่อกี้ ขนเต็มหน้าเลยอะ ขนมันเต็มหน้า ไว้ออกไม่ได้ ไว้ ไม่ออก ทุกคนตีกับแมว